สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮือฮาชาวบ้านแก้บนหัวหมู เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หัวหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพร้อมลิเกคณะใหญ่หลังขายที่ได้ตามที่หวังกลายเป็นเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อเพจข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ได้ออกมาเผยแพร่ภาพบรรยากาศการแก้บนที่วัดกิ่งแก้วพร้อมระบุข้อความว่าได้อย่างหวังอลังการบนหัวหมู เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หัวบนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วขอให้ขายที่ได้ได้สมใจวันนี้มาถวายหัวหมู เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หัวเลี้ยงพระเพลทั้งวัดพร้อมนางรำชุดใหญ่ธูปหมดดอกทำทานแจกหัวหมูให้กับชาวบ้านทันทีขอขอบคุณข้อมูลจากให้ความรู้ ดอทคอม ขอบคุณค่ะ